รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ เปิดเรื่องราว
แกสู้ชีวิต แกไม่งอมืองอเท้าไม่รอขอใครอ่ะ
ลุงเชียงยอดนักสู้
รับมีดจ้า
ชำแหละคดี
ต้องยึดน็อตดิต้องยึดน็อตดิ
ลวงฆ่าปริศนา
100%เต็มครับเขาทำคนเดียวไม่ได้
รับมีดจ้า
แกก็เมื่อฝนนี่ก็หลาย3 ปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
บางทีอาทิตย์หนึ่งแกผ่านมาก็อาทิตย์ละครั้งบางทีก็2 อาทิตย์ครั้ง แกสู้ชีวิต แกไม่งอมืองอเท้าไม่รอขอใครอ่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเปิดรายการคืนนี้ด้วยเรื่องราวของคนสู้ชีวิตอย่างลุงเชียงหรือนายธรรมประพลคุณธรรมทากรชายขาพิการวัย 55 ปีแม้ว่าร่างกายจะพิการแต่หัวใจยังคงสู้ครับ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านความพิการออกมารับจ้างลับมีดหาเช้ากินค่ำโดยไม่เดือดร้อนใครบนถนนสุรนารายณ์จังหวัดลพบุรีครับ
ตอนนี้ก็ทำได้อยู่อย่างเดียวก็คือรับมีดนะจ๊ะรับมีดจ้าง เพราะลุงไม่สามารถทำอะไรได้ก็พิการนะจ๊ะแล้วไม่มีใครจ้างคนพิการ แต่เราต้องกินน่ะคือเราไม่ทำตัวให้เราเป็นภาระคนอื่น เราควรที่จะ หาจุดใดจุดหนึ่งที่เอาตัวเองที่ว่าให้รอดพ้นจากอุปสรรคนะจ๊ะ
ที่มาของความพิการนี้เกิดขึ้นเมื่อ 30 ปีก่อน ลุงเชียงประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส ต้องนอนแน่นิ่ง พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนานนับปี โดยมีแฟนของลุงเชียงคอยให้การดูแลอยู่ไม่ห่าง
คือเบ้าตานกเอี้ยงสองข้าง แล้วก็ขาข้างซ้ายถูกกระทบกระเทือน คือขามันจะไม่เท่ากัน แล้วมันจะใช้การเดินเหินไม่ได้ เมื่อก่อนก็เคยนอนติดเตียงมาประมาณปีกว่า ก็พยายามที่จะเอาตัวเองลุกให้ได้ ก็คิดอยู่ว่าเรามีภาระที่ต้องทำก็คือว่าตอนช่วงนั้นลุงมีแฟน ลุงมีภรรยาก็ต้องดูแลเขา
แต่ด้วยความเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ไม่อยากให้ภาระทั้งหมดตกอยู่ที่แฟนของเขา ลุงเชียงจึงพยายามหาวิธีต่างๆ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับอาการที่เป็นอยู่ ฝึกช่วยเหลือตัวเอง และในที่สุดก็สามารถลุกขึ้นมานั่งได้ เขาจึงคิดหารายได้ด้วยการประดิษฐ์โมเดลบ้านให้แฟนของเขาไปขายที่ตลาด
ส่วนมากอะขายบ้าง แจกบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเราเข้าใจนะว่าบางทีเด็กมันอยากได้ มันไม่มีตังค์ เราก็ให้ ก็ไม่ลุงก็ไม่ได้คิดอะไรก็เพียงแต่ว่าเราขายได้หลังสองหลังอย่างเงี้ย หลัง80 บาท8 2 16ได้160 บาทเราอยู่ได้แล้ว
ประดิษฐ์โมเดลบ้านขายอยู่ได้ไม่นาน ก็มีเหตุต้องหยุดชะงักไป เนื่องจากในระหว่างที่นั่งประดิษฐ์นานๆทำให้อาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเริ่มกำเริบขึ้น ลุงเชียงจึงเลิกประดิษฐ์โมเดลบ้านขาย แล้วก็หาอาชีพใหม่ ด้วยการตระเวนออกไปรับจ้างลับมีด
ลุงคิดว่า ครัวเรือน ต้องใช้มีด และคนทุกวันนี้ไม่รู้ว่าการลับมีด เป็นยังไง คืออะไร ก็ เลยคิดตัวจุดนี้ ออกลับมีดดู มันต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละ หรือไม่เป็นผู้หญิงที่ว่า คนแก่ๆโบราณโบราณเนี่ย เขาต้องเข้าใจเขาต้องเอามารับ ก็คิดอย่างนี้จ้ะ
อีกหนึ่งเหตุผลที่ลุงเชียงออกไปรับจ้างลับมีด ก็สืบเนื่องมาจากเขาอยากให้ตัวเองได้ฝึกเดิน ได้ฝึกใช้กำลังขา โดยใช้รถวีลแชร์เก่าๆ มาดัดแปลง พร้อมกับติดอุปกรณ์ลับมีด เข็นรถวีลแชร์ แล้วก็เดินตามรถไป
เวลาเราจะไปเราก็ ออกไปข้างหลังไปจับ หลังเนี่ยใส่ไป คือพยายามดันรถให้ไปข้างหน้า แล้วพยายามที่ว่าบังคับขาเนี่ยให้มันเหวี่ยงไป ใจมันเดินรถมันไปแต่ขามันไม่ก้าว บางทีล้มฟาดตรงนี้แตกมั่งหัวโนมั่ง จากถนนไม่ถึงซุ้มประตูหรอกแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ยอมรับว่าทรมาน
แรกเริ่มที่ออกไปรับจ้างลุงเชียงบอกกับเราว่า เขาไม่ได้เงินเลยสักบาทแต่กลับได้เงินเพราะความสงสาร จนหลายคนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์แต่ลุงเชียงก็ยังยืนยันที่จะทำต่อไปเพราะเขามองว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริต จนในที่สุดก็มีลูกค้าว่าจ้าง เมื่อได้เงินส่วนหนึ่งมาลุงเชียงก็เริ่มดัดแปลงรถเพิ่มให้สามารถออกไปได้2 คนกับแฟน ทั้งคู่ตระเวนรับจ้างลับมีดตลอดมาจนถึงช่วงต้นปี 2564 ก็มีเหตุต้องให้หยุดอาชีพนี้อีกเนื่องจากแฟนของลุงเชียงมาด่วนจากไป ทำให้สภาพจิตใจของเขาไม่สู้จะดีนัก อีกทั้งรถคู่ใจก็มาพังไปเสียอีกลุงเชียงจึงตัดสินใจทำร้ายตัวเองเพื่อตามแฟนไป แต่ไม่สำเร็จครับ บ่อยครั้งที่มีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นมักจะมีสิ่งดีๆตามเข้ามานั่นก็คือมีผู้ใจบุญมอบรถให้กับลุงเชียงได้ประกอบอาชีพต่อครับ
อันนี้ลุงก็เอาไอ้อุปกรณ์รถเก่าที่มันพังมาเสริมมาแต่งใส่ เอาถังน้ำมั่งอะไรมั่งที่เขาให้มาใส่น้ำ ลุงก็เอามาแปลงใส่เป็นถัง พัสดุที่ว่าจะใส่ของได้ ทุกอย่างที่เห็นนี่มันเป็นถังส่วนมากก็เก็บมาข้างถนนมั่งเขาให้บ้าง
ปัจจุบันลุงเชียงก็ยังยึดอาชีพรับจ้างลับมีดอยู่โดยจะออกไปตั้งแต่เช้าจะกลับเข้าที่พักอีกทีก็ตกเย็นเลยครับ โดยจะกำหนดระยะเวลาออกไปลับมีดให้ห่างกัน1 อาทิตย์หรือไม่ก็1 เดือนต่อบ้าน ซึ่งการออกไปแต่ละครั้งบางทีก็ได้เงินกลับมาบางครั้งก็ไม่ได้เงินกลับมาสักบาทแต่ลุงเชียงก็ยังคงต่อสู้แล้วก็ออกไปลับมีดอยู่เหมือนเคย
ลุงไป ลับมีดที่ไหนบ้างอะไรบ้าง
ก็มีที่บ้านหมี่ ก่อนจะถึงบ้านหมี่นี่ลุงก็แวะไป หินปัก บ้านทรายสำโรงบ้านกล้วยเข้าบ้านหมี่ แล้วก็วนกลับมาวนกลับมาก็วนมาที่เก่านั่นแหละ มันต้องมีรับจนได้แหละถ้าไม่รับก็โอเคไม่เป็นไรเราก็กลับ คือว่าอาศัยหน้าด้านนะต้องพูดอย่างนั้นนะหน้าด้านยังไงใครจะว่าไงช่างไปอย่างเดียว รับมีดจ้ารับมีดมาแล้วจ้า
เสียงเคาะเหล็กบวกกับเสียงประกาศรับมีดจ้ากลายเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าลุงเชียงกำลังจะมารับมีด ก็จะมีลูกค้าต่างเรียกให้ลุงเชียงแวะเข้ามาอยู่บ่อยครั้งจนบางคนก็กลายเป็นลูกค้าประจำไปแล้ว
ถากหญ้า แกผ่านหน้าบ้านก็จะช่วยแกเรีย
เรียกอะไรยังไง
กบอกลุงรับมีดแต่แกก็แวะ บางทีอาทิตย์หนึ่งแกผ่านมาก็อาทิตย์ละครั้ง
อ่า
บางทีก็2 อาทิตย์ครั้ง
ก็เรียกง่ายๆเป็นลูกค้าประจำเลย
เป็นลูกค้าประจำแกเลยแหละรับเองก็ได้แต่ไม่รับเพราะว่าอยากช่วยแก
ป้ารู้จักกับลุงเชียงนานยังครับป้า
ก็แกก็มาฝนนี่ก็หลายปีแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
3 ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
แกมาตรงนี้บ่อยไหม
ก็บ่อยอยู่พอดี ก็ไม่ที่บ้านไม่ค่อยมีคนรับก็เลยแกมาทีก็ฝน
อ๋อ
มันป่าก็ฝน จ้ะ
ก็มา
ลูกสะใภ้
ครับ
มีหลายเจ้าแถวนี้ก็รู้สึกภูมิใจดีใจกับเขาจ้ะ ก็เขาพิการเขายังทำมาหากินอย่างเงี้ย
อืม
บางทีคนดีๆก็ยังไม่ค่อยทำเลยเนาะ
อืม
อันนี้เขาก็ทำมาหากิน
อีกหนึ่งเรื่องลับของลุงเชียงคนสู้ชีวิตที่ยังไม่ถูกเปิดเผย นั่นก็คือ ความสามารถของเขาผู้นี้ครับเมื่อทีมงานลงพื้นที่ไปยังที่พักเราถึงกับอึ้งกับสิ่งปลูกสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยสองมือของคนพิการอย่างลุงเชียงผู้นี้
ทุกสิ่งอย่างได้ข่าวว่าลุงทำเองขึ้นหมดเลย
ทำเองจ้ะคานมั่งอะไรมั่งถ้ากลัวตกก็จะเอาเชือกรัดตัวไว้ แต่บางทีก็หัวทิ่มลง แต่อาศัยเชือกที่มันดึงเอวเราไว้ ช่วงนั้นแต่ช่วงนั้นแฟนยังอยู่ ยังแข็งแรงให้แกส่งไม้ให้อะไรให้ได้แต่ว่าตั้งแต่แกเสียมาก็ทำคือว่า ใช้แม่เหล็ก ผูก เชือก สมมุติว่าค้อนตกอะไรตกเนี่ย ก็จะเฟี้ยงแม่เหล็กลงมากับเครือกให้มันดูดติดมีดแล้วก็ดึงขึ้นเสาเราพวกตะปูใช้แม่เหล็ก
นอกจากจะสร้างที่พักด้วยตัวเองแล้วลุงเชียงยังนำเอาของเก่ามาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ตัวเขาเองอีกด้วย
ลุงครับสิ่งประดิษฐ์ที่ลุงทำเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร
ลุงคิดขึ้นเองอ่ะก็เลยเรียกแขนแม่นาค
ไว้ทำอะไร
เอาไว้ช่วยจับของมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยที่ว่ามันตกร่วงพื้น ถ้าลุงก้มเนี่ยหน้าลุงจะทิ่มคืออาศัยที่ว่ามีแม่เหล็กแล้วก็เหล็กขอเอาไว้เกี่ยวพัสดุที่ว่าเราต้องเอานำมาใช้
นอกเหนือจากสิ่งประดิษฐ์นี้มีอะไรอีกครับในบ้าน
ก็มีหลายอย่างอย่างไฟเนี่ยเราไม่มีไฟฟ้าใช้ เราจะทำยังไงที่จะให้แสงสว่างกับตัวเรามั่ง
ในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าลุงเชียงก็จะนำเอาของที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลง ลองผิดลองถูกจนในที่สุดก็ได้พัดลมได้แสงสว่างโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งทั้งหมดก็มาจากไอเดียของเขาทั้งสิ้น
เราเปิด เนี่ยจ้ะ
ครับผมนอกจากพวกไฟ พวกสิ่งประดิษฐ์ต่างๆแล้วมี อะไรอีกครับนอกจากนั้น
ก็มีเครื่องปั๊มน้ำอะจ้ะปั๊มชัก โดยที่ตัวเองมันขาไม่ได้ก็ใช้ไอ้มือเราโยกเอาอะจ้ะ จะให้ไปตักคงเป็นไปไม่ได้ เราก็จะโยกน้ำขึ้นมาอย่างเงี้ยจ้ะแล้วน้ำมันก็จะออกไปทางที่ท่อ ระยะสั้นๆนะจ๊ะ
ลุงเชียงอาศัยอยู่บริเวณบ่อน้ำสาธารณะมากว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งที่พักแห่งนี้เขาได้รับการอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะพีดงพลับให้สามารถเข้ามาอยู่อาศัยในที่สาธารณะแห่งนี้ได้
ตอนนี้ทาง อำเภอเนี่ยก็มอบอำนาจให้ทางหน่วยงานของอบต.เราเนี่ยได้ดูแลเกี่ยวกับที่สาธารณะในเขตของตำบลที่รับผิดชอบ ก็เลยได้ทำหนังสือและก็ เสนอไปทางอำเภอ เพื่อที่จะอนุญาตให้คุณลุงเชียงน่ะได้พักอาศัยและก็อยู่ในบริเวณที่สาธารณะ และในการอยู่ตรงนี้เราได้มีข้อตกลงว่า จะไม่ให้บุกรุกที่ไปในส่วนที่มากกว่าที่อยู่ปัจจุบันก็คือตรงบ้านหลังที่อยู่ ปัจจุบันนี้ก็ได้รับเงินช่วยเหลือ จากส่วนกลางจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะพีดงพับเป็นเงินช่วยเหลือกันความพิการนะคะ เดือนละ800 บาท
ก็ไม่แปลกครับที่หลายคนต่างพากันชื่นชมคุณลุง แล้วก็ยกย่องว่าเป็นคนสู้ชีวิต เพราะเรื่องราวที่ถ่ายทอดมาทั้งหมดนี้ มันบ่งบอกได้ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ถ้าหากคุณไม่ย่อท้อ ต่อให้คุณจะมีอุปสรรคมากมายมาขวางกั้นแค่ไหน คุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้ อย่างเช่นเรื่องราวของลุงเชียง คนสู้ชีวิตผู้นี้ครับ
ก็อย่าท้อเลยครับ เพราะว่าการท้อแท้มันสร้างกับว่าสร้างจิตให้เราเนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำแต่ใจมันก็สลดแล้ว เมื่อจิตใจสลดมันทำอะไรไม่ได้หรอก อย่าว่าแต่ทำงานและข้าวใส่ปากมันยังไม่อยากจะตักเลยครับ มองหมา หมามันขาเป๋มันยังพาตัวมันไปหาข้าวกิน และเราเป็นคนเขาเรียกว่าคนที่ว่ามีปัญญาทำไมไม่เอาปัญญามาพิจารณา ถามตัวเองไม่ต้องไปถามคนอื่นว่า กินไหม กินต้องหาอย่าให้คนอื่นหามาให้
ชำแหละคดี ลวงฆ่าปริศนา
100%เต็มครับเขาทำคนเดียวไม่ได้